ไอริดตั้งชื่อแฟนคลับซ้ำกับลิซ่า เกิดประเด็นร้อนของวงการ K-POP อีกแล้วค่ะ ลิลลี่คือชื่อแฟนคลับของลิซ่าถูกไอริดไปประกาศชื่อแฟนดอมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา เมื่อคลิปวิดีโอนี้นะคะ ได้ถูกเผยแพร่ออกมาทำให้เนติเซนเกาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามว่าทำไมไปตั้งชื่อคล้ายกับแฟนดอมวงหนึ่ง ซึ่งเป็นวงที่กำลัง active อยู่ในเกาหลีตอนนี้นะคะ และเกิดกระแสในต่างประเทศด้วย เพราะว่าไม่ใช่แค่คล้าย แต่ว่าดันไปใช้ชื่อเดียวกับแฟนคลับลิซ่าเลยนะคะ มันเป็นความไม่รู้จริง ๆ หรือว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าตัวลิซ่าแบล็คพิงค์เองก็ไม่ได้มาประกาศใช้ชื่อนี้อย่างเป็นทางการ แล้วมีชื่อแฟนดอมวงแบล็คพิงค์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นชื่อที่แฟนๆ หรือคนที่ชอบลิซ่าได้เห็นได้ติดตามมานานเนี่ยก็จะรู้ว่าลิลลี่เนี่ยเป็นชื่อที่ใช้แทนกลุ่มแฟนคลับเดี่ยวของลิซ่า มีการตั้งชื่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขียนมาคนละอย่าง ทางศิลปินก็เคยบอกในรายการนะคะว่าวงไอริดเนี่ยที่จะตั้งชื่อแฟนคลับอยู่ชื่อหนึ่ง แต่ว่าพอคลิปออกมากลับกลายเป็นอีกชื่อ ไปซ้ำกับคนอื่น ที่เป็นศิลปินระดับโลกขนาดนี้ด้วย ซึ่งแฟนๆของไอริดเนี่ยก็ต้องเห็นรถทัวร์ลงศิลปินฉ่ำเลยค่ะตอนนี้ คอมเมนต์ส่วนหนึ่งเดากันว่าเป็นการตลาดของทางค่าย ที่ทำให้เกิดกระแสพูดถึงชื่อวงและชื่อศิลปินในวงกว้าง สร้าง engagement ให้กับกลุ่มไอดอลด้วยเรื่องแบบนี้ เพราะเคยเกิดกรณีแบบนี้มาแล้วกับไอดอลวงรุ่นพี่มาก่อน และความดังของลิซ่าก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเกาหลีที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ เคยมีคนศึกษาอย่างจริงจังเลยว่าทำยังไงลิซ่าถึงดังระดับโลกได้ ดังจนสามารถมีชีวิตแบบดาราเซเลบระดับโลกได้ สื่อเอเชีย ยุโรป อเมริกาทำข่าวทุกความเคลื่อนไหว แล้วฐานแฟนคลับของลิซ่าคนเดียวเนี่ยมีเยอะมากๆ ซึ่งการใช้ชื่อซ้ำแบบถูก confirm ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าสื่อเกาหลีมีการทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะ สามารถทำให้วงนี้ได้พื้นที่สื่อไปฟรีๆเลย แล้วก็ได้ฐานแฟนคลับของลิซ่าเป็นผู้กระจายข่าวเพิ่มด้วย และถึงจะเปลี่ยนชื่อแฟนดอมในภายหลังก็ได้ engagement ไปแล้วมากมาย BABYMONSTER มาไทยแล้วนะคะ กับแฟนมีตติ้งครั้งแรก BABYMONSTER See You There ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ที่พารากอนฮอลล์ขายบัตรรอบ presale วันที่ สอง พฤษภาคม และรอบทั่วไป ตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ที่น่าสนใจคือมีแพ็กเกจ วี ไอ พี นะคะ บัตรแพงสุดได้รับสิทธิ์เข้าทราย ถ่าย photo group โปสเตอร์พร้อมลายเซ็น สิทธิ์ที่กล่าวมานั้น คนที่ได้ต้องเป็นผู้โชคดีจากการสุ่มบัตร วี ไอ พี ส่วนกิจกรรม Hi Bye Photocard Limited แล้วก็ใส่คล้องคอ ก็คือใครซื้อบัตร ห้าพันแปดร้อย ก็จะได้ทุกคน ไปร่วมส่งกำลังใจให้สาวๆ แล้วก็ต้อนรับเด็กไทยกลับบ้านอย่างอบอุ่นนะคะสำหรับแฟนๆ BABYMONSTER ค่ะ บี ที เอส ครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต Oricon Rewa Combined Singles Ranking สร้างประวัติศาสตร์ใหม่อีกครั้งสำหรับเพลง Butter ครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต Oricon Rewa Combined Single Ranking กลายเป็นศิลปินต่างชาติวงแรกที่ได้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งบนชาร์ตได้ และเพลง Butter มียอดสตรีมทะลุถึง สามจุดสอง ล้านครั้ง ยอดขายดิจิตอลซิงเกิล สอง แสนสามหมื่น ดาวน์โหลดในญี่ปุ่น ซึ่งการแบ่งยุคของทั้งญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้คือยุคสมัยที่มีชื่อว่าเรวะ เริ่มต้นจากการครองราชย์ของเจ้าชายนารุฮิโตะในปี สองพันสิบเก้า ถึงปัจจุบัน แล้วตอนนี้ BTS ก็กลายเป็นศิลปินต่างชาติที่ติดอันดับท่ามกลางศิลปินของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ผลงานของบังทันนั้นครองใจชาวญี่ปุ่นได้เป็นอย่างมากทีเดียวในยุคนี้ค่ะ สมแล้วที่เป็นศิลปินระดับโลก